สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอวดต้นไม้ที่ไปหามาจากในสวนยางนะคะ นี่ต้นนี้ก็คือต้นพญาจงอางนะคะ ต้นนี้มีทั้งพญาจงอางดำและจงอางขาวนะคะ นี่มันมีดอกด้วยเห็นไหม ดอกเป็นเยอะแล้วนี่ เห็นไหม นี่ดอกเยอะอยู่ เนี่ยดอกมันเป็นแบบเนี้ย ต้นนี้เป็นพญาจงอางขาวนะคะ ดูริ้วใบมันก็จะเป็นสีขาวเห็นไหม แล้วก็มีพญาจงอางดำเห็นไหม ลายต้นมันจะเป็นสีดำ แต่ใบนี้เป็นใบเฟดดูแปลกประหลาดอยู่ <laughs> ใบเหมือนผีเสื้อเลย อันนี้กระถางนี้มีทั้งพญาจงอางดำและพญาจงอางขาวนะคะ นี่พญาจงอางขาวริ้วใบจะสีขาวเห็นชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ นี่พญาจงอางขาว พญาจงอางดำใบจะดำดำเป็นมันนะคะ นี่นะพญาจงอางดำ เอามาปลูกไว้ต้นนี้เลี้ยงนานแล้ว นี่ก็เพิ่งเอามาปลูกได้ประมาณสักเดือนแล้ว เห็นไหมคะ นี่จงอางขาวนะคะ พญาจงอางขาว นี่พญาจงอางดำ ใบมันจะแบบนี้นะคะ ถ้าจงอางขาวใบมันจะแบบนี้นะคะ ลายเส้นมันจะชัดเจนนะคะ